นี่ถึงนำเข้าก็ผิดใช่ไหม
ครับไม่ได้เลยเนี่ยที่เลย ห้ามนำเข้าส่งออก เป็นงาช้างนะห้ามนำเข้าส่งออก คนไทยรีสอร์ทที่สถานีแสนเลย
ไอ้นั่นมันเพราะมันมี
เก็บไว้ใน
ครับมันมีห้องอะไรเก็บ
งาช้างเลซิ่ง
ว่าไปเผา
ไฟเผา ลูกศิษย์ที่ธนิตกลัวครับไฟเผาเอามีดขูด รู้แต่ว่าเรากลัวไงของมันเป็นสินค้ามีราคาใช่ไหมอันตราย
Globally, the trade in wildlife is a multi-billion dollar business.
ไซเตสประเทศอาเซียน ในการที่จะมาจัดตั้งในเรื่องของ Wildlife Enforcement Network แล้วใช้ที่เขาใหญ่ นะครับเป็นเสือมิ่งซึ่งเข้ามาจากทางภาคใต้เป็นระยะระยะแล้วก็ส่งต่อไปเพื่อนบ้านเป็นร่วมกับผู้รักษากฎหมายทั้งหมดผู้ที่ดูแลในเรื่องของการนำเข้าการส่งออกการควบคุมดูแล พืช
รวมแล้ว
ตั้งแต่การสำรวจนะครับ เกี่ยวเรื่องของสถานการณ์การค้าสัตว์ป่า ซึ่งทำไปในหลายภูมิภาคนะครับ โดยเฉพาะประมาณ 4 จุดใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็หลังจากที่มีการสำรวจแล้วก็มีงานเปิดตัวนะครับ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ผมพันตำรวจเอกสืบศักดิ์ชวาลวิวัฒน์ รองผู้บังคับการกองปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในนามของคณะทำงานโครงการเสริมสร้างศักยภาพ เครือข่ายป้องกันและปราบปรามการค้าสัตว์ป่าพืชป่าที่ผิดกฎหมายหรือ Thailand เวนนะฮะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง
ทั้ง กรม อุทยานสัตว์ป่าทั้ง <coughs> กรมวิชาการเกษตรกรมประมงนะครับชก.ลาดหญ้า แล้วก็มีของ ฐานพรานนะครับ แล้วก็ท่านผู้เข้ารับ การสัมมนาในครั้งนี้ท่านครับ <coughs> ก่อนอื่นต้องเรียน ว่าท่านเลือกกาญจนบุรีเป็นที่ ประชุมครั้งนี้ ถูกเป้าครับไม่ผิดเป้าแล้วก็ เป็นจุดที่มีความสำคัญยิ่งนะครับ กาญจนบุรีเองถ้าท่านศึกษาพื้นฐานของโครงสร้างของทางภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยท่านจะพบว่า พื้นที่ 7.4 ล้านไร่เนี่ย <coughs> ใน5.4 ล้านไร่เป็นพื้นที่ป่า เหลือ2 ล้านกว่าไร่ท่านเองเป็นพื้นที่เกษตรกรรม บนความเป็นพื้นที่ป่าเนี่ย เราจะ บ่งบอกถึงหลายๆอย่าง
บุรี ปัจจุบันมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ การค้าสัตว์ป่าในกาญจนบุรีปัจจุบันยังไม่รุนแรงนะครับ แต่สิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดคือการแยกแยะระหว่าง สัตว์ป่าที่สามารถนำมาเลี้ยงดูหรือมาเป็นอาหารโดยถูกกฎหมายได้คือสัตว์ป่าที่ได้รับอนุญาตให้เลี้ยงกับสัตว์ป่าที่ลักลอบอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นห่วงการแยกแยะตรงนี้นะครับ ดังนั้นเรามีแนวคิดว่า ในอนาคต ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารป่านะครับ เราจะ ตรวจสอบแล้วก็ ให้ป้ายแสดงให้ชัดเจนว่าท่านบริโภคอาหารป่าร้านนี้เป็นอาหารป่าที่ถูกกฎหมายนั่นก็คือเพื่อเป็นการรับรองและควบคุมเขาไม่ให้เขานำสัตว์ป่าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายมาใช้ในการบริโภค สิ่งที่เราต้องรณรงค์ตามมาคือในเรื่องของการให้ความรู้ความเข้าใจแก่ฝ่ายผู้ มีความต้องการในการเลี้ยงดู สัตว์ป่าหรือพืชพันธุ์สัตว์พืชพันธุ์ป่าที่ต้องห้ามนะครับว่าทำอย่างไร อันไหนที่เขาห้ามทำไม่ได้ก็อันไหนที่สามารถขออนุญาตทำได้โดยถูกต้องแล้วก็สร้างวัฒนธรรมหรือสร้างจิตสำนึกให้แก่ ผู้บริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆเยาวชนตามสถานศึกษาจะเป็นกลุ่มใหญ่นะครับที่จะช่วยเหลือเราได้ให้เขารู้ว่า อะไรที่ควรจะ เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรที่ไม่ควรที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อไม่ให้ความต้องการในสิ่ง